เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปนะฮะสรุปการอัปเดตเนาะนะครับอัปเดตใหม่เวอร์ชัน 8.6.2 นะเรียกว่าสรุปนะครับเพราะว่าตัวเกมอัปเดตแล้วนะอัปเดตเวลานะครับ 3:30 นนะครับผมเนาะก็นะครับในเรื่องของการอัปเดตเนี่ยจะเพิ่ม mini collab ใหม่ขึ้นมานะทุกคนนะเป็นนะครับในส่วนของเจ้าหมูป่านะฮะอินุสุเกะนี่แหละที่ว่ายน้ำเนาะนะครับก็เดี๋ยวไปเล่นกันนะครับอันนี้เพิ่มใหม่ขึ้นมาให้เนาะแล้วก็ การฝึกนะครับมินิเกมของอินุสุเกะนะจะต้องว่ายน้ำนะครับหลบสิ่งกีดขวางเพื่อให้ได้ไกลที่สุดวิธีเล่นนะครับแตะหน้าจอเพื่อให้นะครับอินุสุเกะว่ายขึ้นไปด้านบนแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับเพื่อให้อินุสุเกะว่ายลงมาด้านล่างนะครับต้องระวังไม่ให้แตะถี่เกินไปนะเพราะว่า อินุสุเกะนะครับอาจจะว่ายขึ้นไปสูงเกินแล้วก็ถ้าแตะติดกันในคราวเดียวเนาะนะครับในรางวัลของมินิเกมเนี่ยจะได้รับนะครับแต้มเมื่อเคลียร์รางวัลเนาะที่สุ่มขึ้นนะฮะ อ่ะแล้วก็รางวัลรายสัปดาห์นะครับก็จะได้ของรางวัลเดี๋ยวไปดูกันว่าสนุกแค่ไหนเนาะสำหรับมินิเกมรอบนี้นะครับแล้วก็ปรับ dungeon ใหม่นะสำหรับ dungeon คลายร้อนนะครับคืออันนี้แบบคือโคตรดีนะ หลายๆคนผู้เล่นใหม่นะน่าจะชื่นชอบนะครับเนาะผู้เล่นเก่าของผมเนี่ยน่าจะล้นแหละนะฮะก็คือเรื่องของการฟาร์ม essence ธาตุนะครับได้สะดวกยิ่งขึ้นคือโถงจะเปิดให้เข้าเล่นได้ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้สามารถฟาร์ม essence ธาตุนะฮะ ที่ต้องการได้ทุกเมื่อมันน่าจะเป็นแบบนี้มานานแล้วนะแล้วก็การปรับรางวัลเนาะนะครับของโถงเวทมนต์นะจะนำโถงธาตุออกนะ คืออันนี้สมควรมากนะเพราะว่าเราฟาร์มหาเวทมนต์ถูกไหมเราต้องการ magic นะฮะแต่ว่าเขาใส่ธาตุไหมทำไมไม่รู้ นะฮะก็ทำไมต้องฟาร์มอยู่นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับที่ดีเนาะแล้วก็การปรับ drop นะครับในเรื่องของ essence เวทมนต์นะครับเท่ากับ ในเรื่องของ essence ธาตุนะครับที่ถูกนำออกเนาะนะครับผมก็ถือว่าปรับดีขึ้นนะ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นสงครามแห่งการยึดครองเนาะเพิ่มฟังก์ชันนะครับค่าพิเศษใน เมนูการต่อสู้เนาะเพื่อทดลองสัมผัสนะครับต่อสู้ในส่วนของกฎพิเศษของทัวร์นาเมนต์แห่งการยึดครองซีซั่น17 ไว้ล่วงหน้าเนาะ ก็จะมีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนค่าสถานะธาตุเนาะนะครับก็คือพลังป้องกันของ monster ธาตุลมจะเพิ่ม30แล้วก็พลังโจมตีของ monster ธาตุไฟเนี่ยจะลดลง30ในการต่อสู้นะ มีจำกัดเกจโจมตีนะครับเอฟเฟกต์นะฮะ skill ที่ เพิ่มแล้วก็ลดเกจนะครับจะทำให้นะใช้ได้ในการต่อสู้นี้แล้วก็ในเรื่องของการจำกัด monster จู่โจมนะครับก็สามารถเลือกนะครับ monster เพื่อนะครับ ใช้ในการนะเป็น monster จู่โจมดังนั้นนะครับในเรื่องของการตั้งฐานนะ monster นะครับที่ถูกเลือกเนี่ยจะไม่สามารถนำไปจู่โจมได้นั่นเองเนาะก็ มีเรื่องของปรับ effect rune นะครับ effect rune เนี่ย ในส่วนของเซต rune ทำลาย2ชิ้นจะมีผลกับ monster ทุกตัวที่เข้าร่วมในการต่อสู้นี้นะครับหาก effect rune นะในฐานแล้วก็ effect rune ที่ monster ใส่อยู่นั้นนะครับก็จะเหมือนกันเนาะนะจะมีเอฟเฟกนะครับ ที่ monster ใส่อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะนำไปใช้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของใช้ skill ฐานทัพนะครับ HP ของ monster ทุกตัวในการต่อสู้เนี่ยจะเพิ่ม 33% เนาะแล้วก็ skill ฐานทัพจะทำงานนะครับ พร้อมกับ skill ผู้นำของ monster แต่ละตัวเนาะนะครับ แล้วก็นะครับสงครามยึดครองนะฮะจบเมื่อไหร่นะจบวันที่ 4 มีนาคมนะครับ วันนี้วันที่ 12 เนาะ ก็เหลือไม่ถึงเดือนแล้วนะครับ เรียกว่า อาจจะต้องจริงจังแล้วนะสำหรับนะครับสงครามยึดครองเนาะแล้วก็ในส่วนของทัวร์นาเมนต์สงครามนะครับ ก็ซีซั่น17 เนี่ย นะครับ ก็วันที่ 6 นะ 6 มีนานะครับจนถึง 22 มีนาก็จะเริ่มมีการแข่งวันที่ 6 ถึง 22 นะครับ ใครที่ได้ไปแข่งก็จะมีโอกาสลุ้นคอร์สเนาะนะครับ สำหรับพวกเราเนี่ยก็น่าจะชนะแล้วก็จบวันที่ 4 แล้วก็ตีนะฮะแล้วก็ เรียกว่าตี 1-1 เนาะนะฮะตีเป็นในส่วนของทัวร์นาเมนต์ 1-1 แล้วก็ เรารับแต้มไปซื้อ costume นะส่วนแต้มผมเนี่ยที่เก็บมาเป็น 2-3 พันเนี่ยผมซื้อ scroll กันหมดแล้ว <laughs> นะฮะแล้วก็มีนะครับ monster เนาะปรับปรุงนะครับให้สามารถแชร์ข้อมูล monster หลายตัวพร้อมกันได้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าดีขึ้นนะเพิ่มลำดับการแชร์นะครับ ก็สามารถเลือก monster นะครับได้ 6 ตัวเมื่อใช้การแชร์ monster นะ monster ตัวแรกที่ถูกแชร์ก็จะรวมเป็นแบบแชร์อัตโนมัตินะครับนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะคุณสามารถยกเลิกนะครับเลือก monster บางตัวที่ไม่ต้องการได้ อันนี้ก็คือ สามารถกดแชร์สมมุติว่ากดแชร์มา 3 ตัวนะแบบบางคนเนี่ยดู live stream หรือว่าไปเจอใครที่แบบหรือเราอยากขอดู rune เขาอย่างเงี้ยให้เขาแชร์ให้ดูได้เนาะนะครับ ก็จะแชร์มาทีละหลายตัวได้นี่ก็สะดวกสบายยิ่งขึ้นจะได้ไม่ต้องมานั่ง กดแชร์ทีละตัวนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ World Arena ปรับปรุงข้อมูลการค้นหานะครับ บางคนเนี่ยอยากดู combo combo นี้มัน combo ยังไง เราก็สามารถนะครับ ดู monster เนาะที่ใช้ร่วมกันนะครับใน World Arena ได้เนาะนะครับแต่เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะเดี๋ยวผมลองพาไปดูว่าดูได้หรือยังนะแล้วก็ เรื่องของการปรับนะครับแสดงข้อมูลนะปลุกพลังนะของ monster collab เนาะก็จะบอกให้ชัดเจนเลยนะว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะมันเป็นร่างปลุกพลังมา collab กับใครมาเนาะนะครับก็จะได้ไม่งงนะ แล้วก็แท่น summon นะครับปรับให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับเมื่อ ชื่อนะก่อนปลุกพลังของ monster นะครับเวลา summon ก็จะได้เป็นร่าง original ที่ปลุกพลังเท่านั้นนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของปรับนะครับเนื้อหา collab สุด exclusive นะในเรื่องของในกรณีที่มีเนื้อหาใหม่เข้ามานะครับหรือสามารถรับกล่องได้เนี่ยจะมีการแจ้งเตือนด้านบนนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ในมินิเกมของเสาหลักเนี่ยจะเพิ่มนะแจ้งเตือนเนาะแจ้งเตือนนะสามารถรับรางวัลได้นะในสุดสัปดาห์ของกิจกรรมนั้นได้ทันทีเนาะแล้วก็เตือนจะหายไปนะครับอ่ะก็มีเตือนขึ้นมาแล้วก็ในเรื่องของ ปรับปรุงนะครับในเรื่องของการอัปเกรดบรรณาการเนาะนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ เพิ่มชุดนะครับสำหรับอินุสเกะเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆนะก็จะมีการถอดหน้ากากออกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นแล้วก็รับในกิจกรรมได้เนาะนะครับ มีการเพิ่มอิโมจินะฮะในส่วนของ collab เนาะนะครับ Demon Slayer ใหม่10แบบทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับใครที่เป็นแฟนนะฮะ ดาบพิฆาตอสูรก็บอกเลยว่าต้องมีนะครับ อิโมจิ6แบบเนาะรับไปรางวัลจากการกิจกรรมนะ collab ส่วนอีก4แบบเนี่ยต้องซื้อในแพ็กเกจนะครับแล้วก็จะวางหลังจากนี้ก็คือวันที่6หลังจากอัปเดตเนาะก็คือวันนี้แหละนะครับในเวอร์ชัน 8.6.2 นะ แล้วก็เรื่องของร้านค้าเซอร์ไพรส์ทุกคนนะฮะมีนะฮะ Black Friday มาเนาะนะครับ Black Friday ก็จะมีทุกวันเนี่ยคุณจะรับ scroll ได้1วันแล้วก็จะมีเป็น week พิเศษนะครับแบบว่า มีของมาขายนะในแต่ละ week ก็สามารถไปใช้นะฮะซื้อกันได้เนาะอยากซื้ออะไรเนาะแล้วก็มีกล่อง Magic Box นะครับ750ในการสุ่มไอ้กล่อง Magic Box เนี่ยมันจะมีอีเวนต์นะฮะมีกิจกรรมที่จะได้ใบฟรีด้วยที่ได้สุ่มฟรีแต่ผมพาไปดูนะสำหรับใครที่แบบ สงสัยในเรื่องของอีเวนต์นะอันนี้กิจกรรมเข้ามาแล้วนะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดเนาะนะฮะ ก็ค่อนข้างยาวเลยนะส่วนที่ น่าซื้อนะครับเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าแล้วก็ ในเรื่องของอันนี้จะ refresh ทุกวันนะเพื่อนๆนะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น100คิตันนะครับ rune น่าซื้อนะเพราะว่า rune เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของรายละเอียด rune ต่างๆเนาะนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับอัปเดตเนาะ มีอะไรบ้าง ลืมกันหรือยังนะแนว27แล้วกันนะคนน้อยดีนะฮะไม่อยากจะแชร์เยอะนะเขินนะ ไอ้ rune เราก็ไม่ได้สวยอะไรซะด้วยสามารถแชร์ได้เนาะเนี่ยติ๊ก3ตัวนะแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็แชร์ธรรมดาอย่างนี้นะทุกคนนะนะครับ เห็นไหมก็จะมีข้อมูล monster นะในการแชร์นะครับเนี่ยคนก็เข้ามาดูได้อ๋อ พี่อู๋ BLUECHANEL ใส่ rune แบบนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายนะฮะ ยิ่งขึ้นเนาะ จะไป110จะไปเปิดสกอร์ด้วยอะแล้วก็ในส่วนของ ในนี้นะฮะ อันนี้ผมดูได้ไหม มันไม่ได้แล้วนะเวอร์ชันมันต่างกันเนาะนะฮะ ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะว่ามีใครเล่นหรือยัง <laughs> มันก็จะมีการค้นหานะทุกคนนะในส่วนของ replay เนาะนะครับแล้วก็จาก monster เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันค้นหาง่ายหรือยังนะ อย่างเช่นผมอยากได้เนาะ combo น้องนะฮะ ผมเปิดได้มานะนี่ combo กับใบสันลมอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ มีคนเล่นไหม ใบสันลมอย่างเงี้ยมีไหมฮะ ดูได้ไหมก็น่าจะเร็วๆนี้นะทุกคนนะแล้วก็เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็นะครับในส่วนของอันนี้ดีกว่านี่ดีกว่านะฮะ นี่นะครับผมก็จะมีรางวัลใหม่เขาจะบอกนะของเดิมมันจะไม่มีนะทุกคนนะก็ซึ่งนะครับจะมีอันนี้ปลดล็อกแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับว่ามันยากไหม เดี๋ยวไปเปิดนะฮะไปเปิดร้านด้วยนะไปเปิดร้านBlack Friday กันด้วยนะ มันตายง่ายจังนะเพื่อน <laughs> ลองอีกทีลองอีกทีลองอีกทีนะฮะ สักเลเวล2นะก็จะเป็นการจิ้มนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณปล่อยมันจะตกลงมาก็จะเป็นขึ้นลงขึ้นลงเนาะ นะครับผมนี่ในเกมนะผมเล่นนะพยายามเล่นอยู่นะไม่เก่งก็ดีนะทุกคนนะ เนี่ยนะถ้าเกิดว่าจิ้มค้างไว้จะขึ้นไปอย่างนี้เนาะนะฮะอันนี้เล่นให้ดูนะ เล่นให้ดูนะครับมันก็จะมีภารกิจอยู่นะบอกว่านะครับเนี่ยข้ามสิ่งกีดขวางกับการฝึกทั่วไปเนาะเก็บให้ครบนะครับ100คุณก็จะได้สกอร์10ใบนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของเสาหลักเนาะนะฮะรอบนี้ก็จะมีรางวัลใหม่เป็นเดลมอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ แบบนี้เลยมีอะไรอีกนะ ร้านค้าเนาะนะครับร้านค้า Black Friday พิเศษนี่นะครับก็จะมีต่อ1วันเนาะแล้วก็ นะครับอันนี้สามารถนะครับเลือกได้1ชิ้นสมมุติเดี๋ยวผมซื้อวิวให้ดูแล้วกันวิวต้องใช้นะ ผมซื้อมาแล้วนะเราไปที่กล่องของขวัญนะครับแล้วก็ กดรับไม่ได้ทุกคนต้องไปกดข้างนอกเนาะนะครับ นี่แล้วก็จะมีนะครับ demon scroll นะ scroll ธาตุน้ำนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าไหนที่มันน่าจะซื้อบ้างเนาะ ก็เรียกว่าน่าซื้อกันหมดเลยนะถ้าเกิดว่าคุณมีเพชรนะครับ พวก rune พวก demon พวก scroll อะไรพวกนี้แนะนำให้ซื้อนะแล้วก็กล่องนะครับกล่องนำโชคนี่มีอะไรบ้าง มีดาบพิฆาตอสูรนะฮะก็ไปเปิดกันได้เนาะนะครับ แล้วก็จะมีคัมภีร์นะฮะนี้เติมนะทุกคนนะ 1,000 บาทนะครับก็จะได้ คัมภีร์ 1,000 เนาะแล้วก็ อันนี้ผมมองว่ามันแพงกว่าแพ็คทั่วไปนะไปซื้อแพ็คข้างนอกให้ครบก็ดีกว่านะแล้วก็มีอันนี้ 1,000 นะครับนี่นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของจำนวนเพชรเลยนะถ้าคุณมีเพชรคุณก็ซื้อนะครับอันนี้หินหล่อมันแนะนำว่า800นะน่าซื้อเนาะนะครับ เนี่ยซื้อไปได้เลยซื้อได้ก็หมดนะเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเพชรพอผมเหลือเพชรอยู่ 6,000 เนาะ นะครับ ในร้านค้าก็จะประมาณนี้แล้วจะมีกิจกรรมนะครับในส่วนของกิจกรรมเนี่ย ซึ่งจะเป็นกิจกรรมนะครับอินุสุเกะใช่ไหม กิจกรรมอินุสุเกะนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆนะตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเคลียร์ครบ12 ครั้งอ่ะ ตอนนี้เราเคลียร์ไปกี่ครั้งแล้ว10 ครั้งใช่ไหม12 ครั้งอ่ะคุณจะได้นะครับคูปองเนี่ยไปสุ่ม ในร้านเมื่อกี้750เพชรนะคูปองอันนี้นะครับแล้วก็18 ครั้งจะได้ costume เนาะนะครับผมอันนี้เคลียร์ได้ไหมน่าจะไม่ได้แล้วนะน่าจะต้องรออาทิตย์หนึ่งเนาะ ในส่วนของนะครับ costume ผมมีอินุสุเกะธาตุไฟอยู่ถูกไหม ผมก็สามารถมาดูได้เนาะนะครับว่าอินุสุเกะไฟผมเนี่ยถ้าใส่คอจะเป็นยังไง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับ เป็นไงเท่ไหม ใช้ตัวไหนดีกว่าใช้ตัวไหนดีกว่า ผมว่าผมใช้ล้างหมูดีกว่า <laughs> แต่ก็ดีนะเขาใส่ใจรายละเอียดของเกมดีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำเนาะผมมีครบเลยนะ เหลือนิสโกะยังไม่มาเลยนะครับเดี๋ยวสกอร์เนี่ยเดี๋ยวน่าจะต้อง ไปรับ rune กันแล้วกันเนาะอันนี้คือไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่วิว เดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ในไหนนี่อันนี้นะร้านค้าเซอร์ไพรส์นะ99 วันนะครับก็ไปกดรับกันเนาะ ก็จะมี rune นะครับให้3เม็ดให้เราเลือกนะว่าเราจะเอาเม็ดไหนนะอันไหนสวยสุด speed ต้านแม่นนะแล้วก็มี speed นะครับ attack น่าเลือกทั้ง2เม็ดเลยนะระหว่างเม็ดกลางกับเม็ดขวานะขวามือผมนะ ผมจะเอาเม็ดไหนดีทุกคน ผมว่าเม็ดนี้น่าได้ใช้กว่าเนาะถ้ามันลง attack ก็ได้ใช้ถ้าเกิดอันนี้มันลงใต้กับลงแม่นมันขัดกันเนาะเดี๋ยวซื้อนะแล้วก็ บวก12ไปเลยนะว่าจะได้ใช้หรือจะขายนะครับ บวกลงมาแล้วก็นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะได้17เองก็เหมือนแบบ ก็ยังพอได้ใช้อะตีไปซะว่ามันคือรุนม่วงแล้วกัน <laughs> เพราะเดี๋ยวเราแปลงนี่ออกมันก็คือรุนม่วงเม็ดนึงนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วแพ็คนะครับแพ็คเนี่ยก็จะมี อันนี้ป่ะอันนี้มาใหม่ป่ะ300กว่าบาทเนี่ยอันนี้ 2,300 ได้2ใบเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อนะ ซื้อ1ครั้งเนี่ยคุณจะได้อิโมจินะฮะ นี่ผมแนะนำให้ซื้อทุกคนนะครับแนะนำให้เติมนะฮะเนี่ยแนะนำให้เติม ไหวอันไหนเติมมันนั้นนะครับเนาะก็ 1,300 เนี่ย 1,300 คุ้มกว่าในร้านนะ 1,300 อันเนี้ยเนาะก็จะได้1ใบแล้วก็แสงมืดแล้วก็ได้เพชร 1,200 หินหลอมสกอร์ด้วยได้ 1,300 คุ้มกว่า 1,000 นะครับเพิ่มอีก300แต่ว่า มันมีที่เติมถูกเติมไวอยู่นะฮะก็ เติมได้กับ Power Pay นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับอัปเดตนะครับผมใครอยากได้ไหนก็ไปจัดกันเพื่อนๆนะซึ่ง นะฮะเดี๋ยวผม เอาไหนดีอันนี้กี่ใบอันนี้3ใบทุกคนอันนี้3ใบนะ อันนี้น่าซื้อหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาซื้อแล้วเปิดดีกว่าให้น้องบูมาเปิดดีกว่าเนาะนะครับเดี๋ยวรอกล่องนำโชคด้วย นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ ขอให้ทุกท่านสนุกนะกับนะครับอัปเดตใหม่เนาะนะครับกับ collab นะฮะวันนี้ลากันไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ